สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกท่าน วันนี้เราจะมาเป็นช่างนะครับ ทำง่ายๆด้วยตัวเราเองนะครับ เราจะมาเปลี่ยนหลอดไฟท้ายของรถ mg gs นะครับ อุปกรณ์ที่ใช้นะครับคือบล็อกเบอร์แปด แล้วก็เป็น มีดปลายแหลมก็ได้นะครับ หรือจะเป็นไขควงก็ได้ และเราก็จะเห็นตรงนี้นะครับ ตรงฝาฝาท้ายนะครับ เราก็ค่อยๆแกะออกนะครับ นะครับ ตามรูปนะครับ เราค่อยแกะออก มันเป็นฝาที่ปิดเอาไว้นะครับ หลังจากที่เราแกะออกนะครับ เราส่องดูเราก็จะเห็นมีน็อตอยู่หนึ่งตัว ก็จะมีบล็อกเบอร์แปดนะครับ ใช้บล็อกเบอร์แปดอันเดียวเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นน็อตแบบนี้นะครับ เราก็จะใช้บล็อกเบอร์แปดนะครับ ค่อยๆขันออกนะครับ เพราะตัวนี้น็อตตัวนี้จะเป็นตัวยึดไฟท้ายนะครับ หลังจากที่เราขันออกเลยเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตรงข้างๆ ฝากระโปรงหลังตรงไฟท้ายจะมี น็อตขันอยู่สองตัว เราก็ขันออกนะครับ ขันออกทั้งสองตัวเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ ค่อยๆขันออกนะครับ ทั้งสองตัว วันนี้เราจะเป็นช่างเองนะครับ ลงมือเปลี่ยนทำเองง่ายๆนะครับ เห็นไหมครับ หลังจากที่เราขันออกสองตัว ไฟท้ายก็จะ ค่อยๆค่อยๆค่อยๆหลุดนะครับ นี่นะครับ มีแค่บล็อกเบอร์แปด แล้วก็เป็นไขควงเล็กๆ ปลายแหลม อันนี้คือหลอดไฟนะครับ ที่เราจะเปลี่ยน ไฟท้ายนะครับ หลังจากที่เราถอดเสร็จนะครับ เราปิดฝาแล้วก็จะค่อยๆแงะออกมานะครับ เป็นแบบนี้ หลังจากที่เราถอดน็อตไปสามตัวแล้วนะครับ เราก็จะเห็นนะครับ จะมีไฟท้ายแล้วก็ไฟเบรกนะครับ ไฟท้ายคืออันบนนะครับ ไฟเบรกคืออันล่างนะครับ เราก็จะหมุนนะครับ หมุนไฟท้ายออกนะครับ เราก็จะหมุนทวนนะครับ นี่นะครับ ตามภาพนะครับ ที่นิ้วชี้อยู่นะครับ นี่คือไฟท้ายนะครับ หลอดที่ขาดนะครับ หลังจากที่เราถอดออกมาแล้วนะครับ เราก็จะเห็นเป็นแบบนี้นะครับ เราก็จะหมุนหลอดออกนะครับ หลอดที่ขาดเนี่ย เราก็จะ ดึงออกนะครับ หลังจากที่ดึงออกเสร็จ เราก็ใช้หลอดที่เราไปซื้อมาเตรียมไว้นะครับ ใส่เข้าไปนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ พอเราใส่เข้าไป เราใส่เข้าไปเสร็จ เราก็จะหมุนตามเข็มนะครับ ส่วนไฟเบรกไม่ขาดนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ นี่นะครับ พอเราใส่เสร็จก็จะคืนสภาพเดิมแบบนี้นะครับ วันนี้ทดลองเป็นช่างเองนะครับ พอเสร็จพอเราใส่เข้าไป เราก็จะหมุนน็อตกลับเข้าไปนะครับ ก็ใช้บล็อกเบอร์แปดอันเดียวเลยนะครับ เป็นบล็อกยาวจะดีนะครับ เพราะว่า มันจะ แหย่เข้าไปในรูได้นะครับ นี่นะครับ เราก็จะใช้บล็อกเบอร์แปดขัดนะครับ
ถ้าเขียวหวานน่ะไม่รอด เขียวหวานป่านนี้ก็ เป็นฟองไปหมดแล้ว ถ้าเขียวจะเป็นฟอง
อัน ไหนที่ง่ายๆที่เราทำเองได้ผมว่าเราก็ควรที่จะหัดทำแล้วก็ฝึกทำนะครับ หลังจากขันน็อตสองตัวนี้เสร็จเราก็จะเข้ามาขันข้างในนะครับ เพราะนี่คือน็อตตัวที่ยึด ข้างในนะครับ เราก็จะใช้บล็อกเบอร์แปดสวมแล้วก็ขันเข้าไป ให้คืนสู่สภาพเดิมแบบนี้นะครับ หลังจากที่เสร็จนะครับ เราก็จะปิดฝาไว้ให้เหมือนเดิมนะครับ อ้าว นี่ไง ไฟท้ายติดแล้วนะครับ ก็เป็นวิธีการง่ายๆนะครับ เปลี่ยนไฟท้าย นะครับ ด้วยตัวเราเองนะครับ วันนี้เราทดลองเป็นช่างเองนะครับ ไม่ยากนะครับเพื่อนๆ นี่คือวิธีการเปลี่ยนหลอดไฟท้ายรถ mg รุ่น gs นะครับ ก็อย่าลืมฝาก กด Subscribe ฝากกดติดตามด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ